สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AG-ART นะครับพบกับผมอาร์ตก็ ผมหยิบ คลิปนี้ผมหยิบโอเมนมานะครับยืน offlane เจอกับ ลิกเตอร์นะก็ จะเติมไฟไม่ทันเขานะ แต่ผมก็จะดันเลนเอาแล้วกัน ดูว่าจะรอดกันหรือเปล่า คลิปนี้ผมมากับป่านะครับ ก็จับ duo rank นะก็ ดึกอยู่เหมือนกันก็จะ ลิ้นพันหน่อย ตึงๆหน่อยคลิปนี้ก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับ โอเคเราโดนป่วนป่านะแต่ก็ไล่ออกไปได้นะ เดินโซนๆไว้ ตีเต่าก่อนนะ เหมือนเขาจะรัดเรานะเอา โอ้ยไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรครับนกตัวเดียว ลิกเตอร์หายนะครับก็โอ้ยโดนงัด สองที แรงอยู่นะเกือบตายอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เกือบตายครึ่งหลอด <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็เดินวนๆไว้ก่อนครับเพราะ map มืดนะมันแรง ระดับนี้แล้วแบบมันมืดเราจะไม่ค่อยรู้อะไรนะอุ้ยนี่กด skill 2ทันครับ skill 2เราจะอึดมากนะ block damage ก็ดีอยู่นะเป็น skill ดีสำหรับโอเมนเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ โดนละ มาดิสู้ flicker ได้ first blood ครับดีแล้วเขาหิวนะอันนี้เขาหิว เอามี flicker ไงอุ้ยไม่ก็ เราต้องถอย warp ก็กลับก่อนนะ โอเค ออกเป็นกอสะท้อนก่อนดีกว่าเพราะ มันไม่มีคนที่จะใช้ความเร็วในการโจมตีนะเจอกับลิกเตอร์ ออกเป็นกอสะท้อนก่อนดีกว่า ผมจะบิวเป็นเซตอึดก่อนนะค่อยออกเป็น ทารอน เรายืนจะได้ยืนนานๆหน่อย โอเค เบรกเขาอยู่ล่างนะแต่กลางเหมือนกลางจะโดนหนักอยู่นะ เขาไปแล้วโอ้เขาลงมาแล้ว ตอนนี้เพื่อนเรายังไม่ลงมานะเพื่อนมันเล่นบน เมฆเขาอยู่ล่างนานมากอะ โอ้โห ล็อกไม่ได้ นั่นแหละครับ เราไปตีมังกรเล็กหรือไป อื่นดีกว่า โอเคเก็บเลือด ลิกเตอร์เขาไปบนเลยนะเราดันได้นะ ดันเลยดีกว่า เติมไฟไปก็ไม่ทัน โหเดี๋ยวเหมือนจะเสียกลางนะ ถ้าไปก็ไปช่วยอะไรไม่ได้มันเหมือนจะไปตายฟรีด้วยเรา สู้ดันแรกดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่คุ้มนะเพราะเราเสียกลาง บนโดนกดนะไม่โดนนะ อยู่นี่โห สามคนนะอยู่ ลิกเตอร์อยู่ กดล้มกลุ่มเลยทีเดียว ก็เราก็ต้องเล่น safe safe หน่อยนะเพราะว่า เราไม่ค่อยรู้ตำแหน่งข้อมูลมันนะ safe ไว้ก่อนครับดีที่สุด เราก็ต้องฟาร์มเยอะๆด้วยเพราะว่าโอเมนต้องมีของนิดหนึ่งนะ ยิ่งเป็นเกมตามเราจะเล่นยากมาก ก็พยายามฟาร์มไว้ก่อน ส่วน rune ผมใช้เป็น น่าจะเป็น rune ตีเร็ว20แล้วเลือด300นะก็น่าจะเป็น Onslaught ปะไม่รู้เดี๋ยวผมต้องเอาไปดูผมเซ็ตแล้วผมไม่ค่อยจำนะ ไม่ค่อยจำ rune เซ็ตไปแล้วก็ออกเลยไม่ค่อยจำ rune เท่าไหร่ แต่ก็เป็นตีไว้20แล้วก็เลือด300แล้วก็จอกอ64น่าจะเป็น Onslaught Spirit แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะดราก้อนจำไม่ได้จำชื่อรู้ไม่ได้ผมเป็นคนไม่ค่อยจำนะขอโทษด้วย เป็นคนที่ลืมครับก็ไม่เป็นไร แต่ฝีมือเราต้องติดตัวตลอดนี่ ทำไปเลยครับเพราะว่าบนเราก็ อย่างที่รู้ๆกันครับว่าโอเมนมันเติมไฟกว่าจะถึงไฟก็จบพอดี เราต้องรีบไปก่อนมันก่อน เพราะฉะนั้นทำที่ดีที่สุดคือฟาร์มแยกดัน โอเคบนโอ้ยไปไม่ได้นะ ป่าเขาอยู่ เอ๊ะตัดคลิปกลางดีกว่า แล้วเหมือนล่างเราจะโดนด้วยนะ จะดันไม่ได้เข้ามากันแล้วไปดีกว่า อยู่ไม่ไล่ แต่วันนี้เอาไง กระตุกไม่ได้ให้คลิปตีป้อม <laughs> หิวไปอีกโถถ้าที่จะกันคลิป โอเคยังอยู่ยังไม่แตก ดันสูงเลยนะผมจะเล่นแบบดันต้องสูงเพื่อมีคนมาหาเราสักคนสองคนเพื่อนจะได้เล่นง่ายนะ ตีนกตีนกตีนก ตาเขาอยู่ ล่างนะ เย็นเดินโซนให้เพื่อนไป เหมือนตอนที่เกมกับเรากำลังตามเขานะคือแบบป้อมเราก็แตก สองข้างเลย แต่ป้อมเขายังไม่แตกตัดโบก่อน ฟิกโอ้โห ว่าวนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงไม่งั้นได้นะ โอเคไม่เป็นไรเราก็ช่วยเพื่อนก่อน skill สองอึดมาครับ หวดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยเกือบไปนะจังหวะนี้เราเล่นไม่ได้โหล่างโดนยาวเลย ล่างเราโดนยาวเลย เรามานานเกินไปครับ เราเลเตอร์เขาไม่ได้มาเติมเขาดัน เราเล่นแยกดันเลย ถ้าไม่ดีนะจังหวะนี้ ไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มไว้ก่อนครับเก็บตังค์ไว้ก่อน ได้ไหมนะ ลองเดินจะพุ่มดู ก็ไม่รู้นะว่า เกมนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่า ตอนนี้เราแบบ เขาเรียกว่าเสียเปรียบอย่างหนักหนักหน่วงเลยทีเดียวเชียว ก็ยิ่งเป็นซานิดด้วยยิ่ง late game เนี่ยเขายิ่งโหดแน่ แล้วถ้าเราแล้วเราก็จะ ดันสูงๆไว้นะ โอ้ยลิกเตอร์เขาอยู่นี่นะ เพื่อนมาโซนได้ดี ขึ้นมันไนท์เพจเลยนะเกาะฟ้า หรือไม่ก็ถ้าแบบ ไม่อยากเจอเวทเขาแรงๆก็ออกกันเวท มาก่อนได้ โอเคยืน ดูแมปไว้ เขาไม่สู้กันแล้วนะแต่โหแต่เยอะเกินถอยก่อน เล่นยากเล่นยากแล้วตอนนี้โอเมนจะแยกดันก็ไม่ได้ครับเพื่อนแพ้ไฟ ทำไงดีไหมนะ ทำอะไรไม่ได้ผมต้องฟาร์มอย่างเดียวก่อนไม่รู้มันต้องทำไงแยกดันก็ทีมแพ้ไฟแต่แยกดันไปมันมาเติมลิกเตอร์มันเข้าถึงเลนไวนะคือแยกดันยากอะ โอเคผมจะขึ้นเป็นกันเวทต่อเลย แล้วเหมือนตรงกลางจะมีไฟนะไปทันไหมเนี่ย ไปไม่ทัน โดนตัดโบด้วย โห โอ้โห เกือบตาย เกือบแตกนะคือแบบเขาแรงมากจริงๆอะ ทั้งไวโอทั้งซานิสโอ้โหป้อมเราไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว ปะโถเอ้ย โอเควิ่งแล้ววิ่งฟาร์มไปเลยฮะ เราต้องรอจังหวะเขาพลาดนะแบบเขาพลาดจริงๆอะ แบบเขาอาจจะทำอะไรพลาด เรารอจังหวะนั้นอะค่อยสวนเขา ตอนนี้อาริสเป็นโลมมิ่งที่แค่โซนอย่างเดียวมันไม่ได้แท้งธรรมชาติ โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้างค้างเดี๋ยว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  โอ้โหค้างดีนะ มีเพื่อนอยู่ด้วยเลยไม่เป็นไร ไม่กล้าเข้า ดันแล้วครับดันยาวดันลึกดันลึก โอ้โหเหมือนจะมีไฟนะเพื่อนมีไฟแต่เรา ไปไม่ทันอยู่ดีอ่ะดันดีกว่า เอาสักป้อม ไม่รู้จะได้ไหมเนี่ยคลิปแค่นี้เอง โอ้โหไม่ได้ลิกเตอร์มาทันเนี่ยลิกเตอร์เขาแบบมาไวมาก ได้ โหไม่น่ารอด ไม่น่ารอดโหตาย มาเริ่มใหม่แล้วคือแบบโอ้โหดูทีมเรา เสียเปรียบอย่างหนักหน่วง ก็ <laughs> โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย คือเราต้องรอเขาแบบพลาดจริงๆนะหรือไม่เราก็ต้องแบบจับได้ไบโอหรือ ไบโอหรือไม่ก็แรดนะแต่ว่าต้องเอาไบโอก่อนเพราะตีป้อมแรงมากไบโออะ ยายคลิปดันเรามานะเราต้องดันไว้สูงๆโอเคเราได้เกาะกันเวทแล้วเดี๋ยวออกเป็นเจาะเกาะเลย เพิ่มความแรงนะเพิ่ม damage นะ เอาละจังหวะนี้ ฟิก หลักเอ้าโอ้โห เขาอมไว้ก่อนนะแต่ยืนแข็งอยู่เราแข็งอยู่เพื่อนเราแข็งอยู่เอาอยู่เราเอาอยู่ skill 2อึดมากถอยแล้วโอ้ยนิดเดียว เอาละครับเหมือนจะเป็นช็อตพลิก คือ skill 2แล้วอึดมากนะเมื่อกี้นี้เกือบตายแล้วบวกกับพลังแฝงด้วยคือเด้งเลือดมาแบบช่วยชีวิตเราได้แบบยืนให้เพื่อนได้อยู่ ดันกลางเลยดีกว่า ไม่แวะไหนแล้วดันเลย โอ้ยมาดิมาดิอึดมากมาดิแรงด้วย แค่ป่าเราเกิดแล้ว ป่าเราเกิดแล้ว ดัน สวน ป้อม ป้อมก่อนครับตอนนี้ สนใจป้อมไหมครับ ดึง มาดิมาดิอึดนักหล่อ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  ดูเหมือนว่าเราจะพลิกเกมนะ ป้อมก่อนไม่สนใจแล้วป้อมก่อน เอาเพื่อนจับ ตีล็อก หวดหวดอุ๊ยโดนผลักหวดหวด จบเลยรีบจบเลยรีบจบเลยโอ้โหไม่ได้คลิปไม่เข้าคลิปฮัลโหลอุ๊ยโอ้โห โหเกือบตายเฮ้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 ยคลิปเข้าคลิปเข้า ขอเข้าเฟรมหน่อยขอเข้าเฟรมหน่อย จะแตกแล้วจะแตกแล้วขอเข้าเฟรมหน่อย อุ้ยนิดเดียว ไม่สนใจแล้วผมตีป้อมก่อน โอ้ย โห กว่าจะพลิกได้นะ คือจังหวะที่เรายืนค้ำตรงหน้าบ้านเราอ่ะคือพลิกเลย ถือว่ายืนนานอยู่นะโอเมนก็ กว่าจะพลิกได้คือโมเลนแล้วเกิดแล้วด้วยคือแบบ แรงแล้วอ่ะก็ ตึง มาดูนะว่าใครจะได้ MVP ของเกมนี้ไป โอ้โหโอเมนคนนี้นี่เองครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้กับ ผมมากนะครับก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ เกมตึงแบบวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โชคดีครับผม บ๊ายบาย